สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมมาให้กับรายการ Mai Ch แล้วเกม Garena rov Server Beta ไต้หวันนะครับ ก็มีฮีโร่ใหม่เข้ามากันจะเป็นตัวนี้นะครับผม เจ้าลมกรดนั่นเอง มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพายุอ่ะนะครับผม แล้วก็เป็นใบมีดด้วย ซึ่งสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะอยู่ในตำแหน่ง Assassin กับ Mage นะครับผม น่าจะ Assassin กับ Mage นะ มันมีทับด้วยดูดิ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว Assassin แต่ว่า skill เป็น Mage นั่นเอง สร้างความเสียหายทางเวทนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจ skill ติดตัวนะครับผม ก็เมื่อ skill ใส่ฮีโร่ศัตรูนะครับ หรือว่าพวก creep อะไรอย่างนี้มันก็จะติด stack นะ แล้วทำให้ skill ของเรา cooldown นะครับ skill ที่สองของเรา cooldown เลยนะ โคตรดีอะ skill ที่หนึ่งเป็นการปามีดที่ถือไว้ไปยังทิศทางที่เราเลือกนะครับผมเพื่อสร้างความเสียหายทางเวทมนต์ทั้งขาไปและขากลับ แล้วสำหรับ skill นี้นะครับผมก็จะเป็นการทำ stack สอง stack นั่นเอง แล้วก็ skill ต่อมา skill ที่สองครับ ก็เป็นการ teleport ไปยังตำแหน่งที่เราเลือกนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายนั่นเอง ซึ่ง skill ที่สองนี้ก็ cooldown ทันทีนะ ถ้าเกิด combo กัน แล้วก็ skill สุดท้ายครับผม เป็นการฟันรัวๆนะครับผม ถ้าเกิดเรากดโจมตีรัวๆเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนเป้าหมายฟันไปเรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างดีเลยสำหรับ skill ที่สามของตัวนี้ ถ้าเกิดเราไม่กดเงี้ย มันก็ฟันอยู่แค่ตัวเดียวนั่นแหละ ค่อนข้างโอเคครับ เดี๋ยวไป เมื่อกี้ใครเชิญมาไม่รู้นะ เดี๋ยวลองเชิญเขาดู ไปลองเล่นกันครับผมว่าเป็นยังไงนะ อธิบายไปมันก็ค่อนข้างยากนะผมอธิบายค่อนข้างยาก ก็เลยเดี๋ยวเล่นให้ชมกันแล้วก็เดี๋ยวอธิบายกันในเกมเลยแล้วกันนะครับ ก็น้องคนนี้ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ คือสำหรับเซิร์ฟ beta ทั้งเซิร์ฟ beta เซิร์ฟไทยแหละก็คือใคร add มาผมก็รับหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดรับจนเพื่อนเต็มแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ ก็เลยต้องปล่อยไปอย่างนั้นนะ แต่ว่าสำหรับเซิร์ฟ beta นี่คือยังไม่เต็มนะครับ ก็เลยใคร add มาผมก็รับหมดนะ เมื่อกี้ก็เพิ่งรับไปชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ใคร add มาอีกแล้วไม่รู้อะเดี๋ยว ถ้าคนนี้ไม่กดเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปรับเพื่อนนะครับ โอเค กดรับไปเลย คือมีเพื่อน ค่อนข้างประมาณหนึ่งแล้วแหละในเซิร์ฟ beta ก็ประมาณนี้นะของเพื่อนในเซิร์ฟ beta แต่ไม่มีใคร on เลย โอเค ส่งเหรียญให้ไป ไม่รู้ว่าใคร อ่ะก็ประมาณนี้ครับ ก็เหมือนเดิมก็ผมฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วย แล้วก็ฝากกด Subscribe สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ต่อๆไปนั่นเอง ก็นะ พยายามทำคลิปหลายๆแนวนะครับ คลิปเซต คลิปสาระ คลิปเซิร์ฟ beta อ่า นะครับผม พยายามทำหลายๆแนวนะ แล้วก็ อืม โคนัน กดสักที โอเคครับ เลือกเลย ฟึบ อ๋อ แล้วเปิดตัวอย่างเท่อะ เป็นพายุหมุนสองลูกนะครับผม แล้วก็รวมกันเหลือลูกเดียว กลายเป็น อ๋อ อสูรแห่งคมดาบ อย่างเท่ตัวนี้ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ผมเรียกว่าเจ้าพายุแล้วกัน ง่ายๆนะครับ เราคนไทยง่ายๆนะครับผม อ่า ติดดินชีวิต <laughs> ชีวิตติดอะไรง่ายๆนะครับ สำหรับเจ้าพายุตัวนี้นะ skill ต่างๆของเขาเป็นเวทมนต์นะครับ ออกของ หรือว่าออก item นะ ก็จะออกมาเป็นของ mage เลยนะครับผม ค่อนข้างโอเค แล้วก็สำหรับ skill Challenger เดี๋ยวผมจะเอาไปเป็น spell ระเบิดตัวนะครับ เพราะว่า skill ที่สองของเราสามารถ teleport ไปได้นั่นเอง เดี๋ยว teleport ไประเบิดตัวอะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าคลิปนี้จะได้เห็นกันหรือเปล่านะ สำหรับ step นี้นะครับผม ผมก็ไปลองเล่นมาหลายเกมแล้วแหละ คือ skill มันค่อนข้างอธิบายยากนะ skill ติดตัวของมันน่ะ ก็เลยเดี๋ยว ถ้าเกิดในเกมมันมีช็อตให้ชมกันก็เดี๋ยวจะได้อธิบายไปพร้อมกันเลยนะครับ ฝั่งของผมก็จะมีเป็น fighter สามตัวนะครับ แล้วก็ carry หนึ่ง แล้วก็มีผมเป็น assassin ใช่ไหม แต่เดี๋ยวผมจะไม่ฟาร์มนะครับ จะไม่ฟาร์มนะ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้ assassin หรือว่า mage ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่า skill เป็น mage อะ แต่ว่าเมื่อก่อนนี่คือเป็น assassin ใช่ไหมล่ะ น่าจะ assassin กับ mage นั่นแหละครับผมที่มันทับอะ ส่วนฝั่งของเขาก็มี เจ้าพายุด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็มีเป็น fighter หนึ่ง assassin หนึ่ง carry หนึ่ง เอ้ย carry สองตัวนะครับผม มีโจ๊กเกอร์กับ ตัวนักธนูสาวนะ น่าจะสนุก น่าจะสนุกเกมเนี่ย แต่หงอคงทีมเรานี่โล่ไปไกลแล้วนะครับ แสดงว่าน่าจะเป็นงานอยู่นะหงอคงอะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นบนคอมนะครับ หรือว่าเล่นบน พี ซี นั่นเอง แต่ว่ายัง หาโปรแกรมไม่ได้ก็ผมได้ทำคลิปรีวิวโปรแกรม Nox นะครับผม เอ็น โอ เอ็กซ์ นั่นเอง ใน Channel แล้วนะครับ ไปรับชมแล้วก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันบน พี ซี ได้เลยนะครับผม ไปรับชมคลิปกันเยอะๆนะ ก็คือมีสปอนเซอร์นั่นเอง เขาก็แบบเออมา วานให้ผมช่วยทำคลิปนะครับ ก็เลยโอเค ก็ทำก็ทำนะ เพราะปกติผมก็เล่นอยู่แล้วไง ก็เลยเออทำก็ทำได้ไม่เป็นไรหรอกครับผม ไม่มีปัญหา ผมจะอัพมาเป็น skill สองนำนะครับ เพราะว่ามัน เอามา combo ให้มัน cooldown แล้วก็สามารถใช้ skill ได้รัวๆได้นะ ก็เลยเดี๋ยวมาอัพสองนำกันก่อนเลย มันไม่โผล่มาก็โอเครีบฟาร์มครับ อ่า ก็กดใช้นะครับผมเพื่อ teleport ไปยังตำแหน่งที่เราเลือก แล้วก็หมุนดาบรอบตัวนะครับ สร้างความเสียหาย เจอนักธนูสาวอะ สำหรับ skill ที่หนึ่งของเรานะครับ ก็เป็นการเลือกทิศทางเพื่อปาดาบคู่ที่เราถืออยู่นั่นแหละ อ่า ปาไปนะครับผม แล้วก็จะกลับมานะ ตีไป เลนกลาง ยังไงเลนกลางต้องไปช่วยไหมเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับผม first blood นะทีมของผมได้ kill ก่อน เลนล่างมันตัวเดียวนะเลนบนน่าจะโดนลุมนะครับเดี๋ยวผมไปช่วยเลนบนเลยดีกว่า นะปล่อยให้ล่างมันหนึ่งหนึ่งกันไป เสียววูคองมัน เอาไม่อยู่นะครับเดี๋ยวไปช่วยหน่อย กำลังบวกกันเลยเนี่ย เอาเอาวิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้ก็เสร็จโจดิเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเก็บผมไปดักหน้าไปดักหน้า ปานอุ้ยมันยังไม่มาฟันอะไรวะเนี่ย มีระเบิดตัวอยู่เรียบร้อยครับผม double tap อีอีไหมล่ะ ตีไป เฮ้ยมามามันมาว่ะมันมาว่ะนี่ครับผม combo ฟึบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ติดนะครับ skill ยังไม่โดนหมดในสังเกตบนหัวมันจะมี stack ขึ้นนะถ้าเกิดโดน skill ไปแล้วอะ โดน skill หนึ่งของเราไปทั้งขาไปและขากลับก็จะติดสอง stack นะครับถ้าเกิดโดน skill ที่สองของเราไปด้วยก็จะกลายเป็น stack ที่สามนั่นเองทำให้ skill สองของเรา cooldown นะครับอ่า ก็พอจะเห็นภาพกันไหมเดี๋ยวลองเล่นให้มัน เห็นภาพกันเลยแล้วกันสักครู่นะครับสักครู่ ใจเย็น อ่าวูคองโดนสอง skill แล้วนะแต่เข้าต่อไม่ได้ใจเย็นครับผม โอเค มา อืมไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวต้องถอยครับต้องถอยทำจังหวะไม่ได้เลย ผมว่านาคอสมันเข้าแน่เลยวะ หายมาแล้วไงแต่ว่ามี skill สามเอาดิเอาดิฟันฟัน มานาหมดโอเคแต่ว่าได้ kill กลับมาอยู่ครับผมป้อมช่วยยิงป้อมของเซิร์ฟ beta ตัวนี้นะครับซึ่งผมคาดว่าเป็นการคาดเดานะครับผมว่าอนาคตก็เดี๋ยวเซิร์ฟไทยเราก็จะปรับตามแบบนี้แน่นอนก็คือยิงได้รัวมากครับป้อมมันยิงทีๆเลย <laughs> ยิงแบบ เหมือนไม่ต้องบรรจุกระสุนนะเออยิงแบบเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงแต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟไทยเราก็คือแบบยิงไปแล้วก็หยุดแป๊บหนึ่งแล้วก็ยิงใช่ไหมครับผมอ่าแต่ว่าเซิร์ฟ beta ยิงเร็วมากนะป้อมอ่ะ ผมว่าปรับแบบนั้นก็ดีนะทำให้ป้อมมันเออดูน่ากลัวกว่านี้นะครับผม โอเค นี่ครับผม skill เข้าไปฟึบ skill สอง cooldown ทันทีสังเกตนะครับผม skill สอง cooldown ทันทีนี่ cooldown อีกแล้ว ใช้ไปครับผม ไง อย่างที่บอกครับผมก็คือ stack บนหัวของเขาขึ้นสามอันก็คือโดน skill ของเราสามทีนะครับก็จะทำให้ skill สองของเรา cooldown นั่นเองจากที่สังเกตมาแต่บางทีก็เห็น skill หนึ่ง cooldown ด้วยนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการ combo ของมันเป็นยังไงแต่ส่วนมากก็คือ skill สองนะครับที่จะ cooldown แล้วมาอย่างนี้มาอย่างนี้รอดไหมเนี่ยรอดอยู่ สำหรับ skill ที่สองของเราสามารถ teleport นี้ได้ด้วยนะครับ สู้ไม่ไหวมากเพื่อน โอเค ไปไปไปลุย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  กระดึบกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆเจ้าพายุกูกระดึบกระดึบกระดึบ โอ้โหเฮ้ยเลือดมันน้อยเลือดมันน้อยอย่างนี้ปาเปี้ยงเรียบร้อยครับไม่ต้องไม่ต้องพุ่งแล้วมันตายแล้วจ้า อีอี <laughs> เอาวะเกมนี้เริ่มสวยครับผม ตีป้อมไปเกมมันชนะกันที่ป้อม ตีตีไปเรื่อยๆ อุ้ยคลิปหมดไปแล้วจ้า นาคลอสจะเอาปะนายจะเอาปะล่ะ ได้หมดถ้าสดชื่นนะ นี่พาไป มันน่าจะตีมังกรหรือเปล่าตอนเนี้ย นาคลอสหายไปนี่อันตรายครับ เอามาก็เจอตัวเหมือนกันนะเลนกลางลองดูลองดู ผมว่าผมน่าจะสู้เขาได้อยู่นะสเต็ปอะ อ่ะอุ้ยโดนเปิดโดนเปิดนี่ skill สามไปเลยฟึบฟึบเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอะไรอะกดเดินไม่ได้ครับ <laughs> ค้างใช่ไหมเอื้อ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 เปี้ยงเรียบร้อยครับ ก็ ตายไปตามระเบียบนะ ค้างตอนบวกเฉยเลยแต่ว่ามาแล้วแหละปกติละ คือมันเป็นอะไรทำไมถึงค้างเนาะ เออ เดี๋ยวดูว่าอ๋อโปรแกรมมุดหลุดนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปิดปิดเน็ตใช้เน็ตไทยแล้วเอาก็ได้นะครับ เมื่อกี้โปรแกรมที่ผมมุด วี พี เอ็น ไปนะชื่อโปรแกรมว่าแอปพลิเคชันว่า Fly วี พี เอ็น นะครับผมที่ใช้อยู่นะ น่าจะหมดนะครับก็เลยหลุดนะแป๊บหนึ่ง ไม่เป็นไรมาต่อเนื่องครับต่อเนื่อง ถ้ามานี่โดนแน่นอนสำหรับตัวนี้นะที่ผมเล่นอยู่นะครับเจ้าพายุตัวนี้ต้องบอกกันก่อนเลยว่า <laughs> อีกหน่อยจะมีคนหันมาเล่นสายเมจกันค่อนข้างหุยเจอเหยื่ออย่างนี้สองตัวขอละจ้ะขออีกตัวขอหน่อย เรียบร้อยครับผม double tap ขอมังกรด้วยเฮ้ยมาช่วยตีก่อนดิไปไหนอะ โหเยอะแต่ว่าได้มังกรอื้อหือ ไม่มีใครมาช่วยนะไอตัวนี้ก็เลือดมันน้อยไงมันก็เลยถอยนะครับ แต่ว่าคุ้มอยู่คุ้มอยู่เมื่อกี้ผมได้คิวสองตัวแล้วก็ได้มังกรมาด้วยนะครับ แล้วผมตายคนเดียวก็คุ้มนะครับผมคุ้มคุ้ม ลุมมันลุมมันมีกันตั้งเยอะ คิวสามเปี้ยงไม่น่ารอดเรียบร้อยครับ ผมไปเอา buff ฟ้าหน่อยดีกว่า ไปกันเลนด้วย เพราะว่าตัวผมใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะ โอเค มังกี้ไปกันก็เดี๋ยวผมเอา buff ฟ้าเลย อ่า สังเกตนะครับผม skill cooldown ฟึบเห็นไหม cooldown เลยอะ combo ไปนะครับผม combo หนึ่งก่อนก็ได้ แล้วค่อยสองนะครับ หรือว่าสองก่อนแล้วค่อยหนึ่ง cooldown ทันทีครับ ก็คือเป็นการโดน skill ของเราสาม stack นั่นเองนะ skill หนึ่งขาไปขากลับ แล้วก็ skill ที่สองอีกหนึ่งครั้งนะครับ เฮ้ย เลือดน้อยอย่างนี้ ฟัน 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 ฟันจ้า โอ้โห ไม่น่ากดตีรัวๆเลยว่ะ พุ่งมายังข้างบนนี้ แต่ว่าทันอยู่นะ ทันอยู่นะ เอาดิ ตีฟรีก็ได้ เอาดิ ปา นี่เรียบร้อย skill สามนี่ค่อนข้างเกลียนนะครับผม เรียกว่าเกลียนเลยก็ได้ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนบัตเตอร์ฟลายนะครับ ที่จะมองเห็นตัวนะ แต่ว่า skill สามของตัวนี้ก็คือมองไม่เห็นตัวเลยนะครับ กลายเป็นอากาศแล้วก็ฟันเลยอะ ฟันชิงช่างชิงช่าง อื้อหือ แทบจะร้องไห้นะครับผม แทบจะร้องไห้ อ่านไม่ออกครับ ผมนี่ซึ้งเลย อ่านไม่ออกนะ โอเค ปาไปเรื่อยๆ เขาคุยอะไรกัน คนเวียดนามใช่ไหม ภาษาเวียดนามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเวียดนามแหละ ก็คุยกันไป เฮ้ย ถอยดีกว่าเพื่อน คลิปตีก็แตกแล้ว โอ้ย วูคองมาว่ะ เอาแล้ว เอาโห งั้น skill สาม ยัดหน้าไปดิ นี่ไง นี่ไง บอกให้กลับ ไม่กลับ มาให้ผมคิว โอ้ย นาคลอส นาคลอสว่ะ ลากมา ลากมานี่ วูคอง ดักอยู่ ดักอยู่ ลากมา skill โอ้ ไม่โดน แต่ว่าได้อยู่นะ ได้ไหม อื้อหือ ถ้าเกิด skill หนึ่งผมโดนนะ นาคลอสทีมเขาไม่รอด ถ้าผมเสียดาย แล้วผมไม่มี skill สามด้วยไง cooldown เพิ่งเสร็จพอดี ใส่เป็ด ไม่งั้นนะ <laughs> ก่อนกลับบ้านได้กินสองตัวเลย แต่ว่าได้ตัวเดียวก็โอเคครับผม โอเค ลากมา ลากมา สู้ได้ สู้ได้เพื่อน โจมตีไปเลย โดนลุมว่ะ โดนลุมว่ะ ล่วง อ้าว แต่ว่าได้คิวเหมือนกัน และเลือดเต็มเลย โอเค เดี๋ยวรอ ปึ๊บ skill สอง โดน ถ้าโดนนะ ถ้าโดนนะ นี่ฟันครับผม มองเรียบร้อยครับ เรียบร้อย <laughs> มองตัวแทบไม่เห็นนะ โอ้ แต่โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ อย่า เอื้อ ตาย วูคอง แก้แค้นเรียบร้อยครับผม คือตอนนี้ผมยังไม่มี item ที่ save ตัวนะครับ ใจเย็นใจเย็น ออก item เรื่อยๆก่อน สกอร์ตอนนี้ ยี่สิบสองต่อสิบสาม นะครับ สกอร์ส่วนตัวผมนี่ สิบเอ็ด ตัวเลยนะ <laughs> เหมือน kill คนเดียวครึ่งทีมอะ ใจเย็นๆครับ ชนะได้ใจเย็นๆ โอ้โห หลบแบบดิจิตอลด้วยเป็นไงล่ะ แต่น่าจะไม่รอดครับ เรียบร้อย ถ้าตัวนี้นะ เข้าเซิร์ฟไทยเมื่อไหร่นะครับ ผมบอกได้เลยว่า <laughs> เปแน่นอนครับ เปแน่นอน เล่นสนุกมากนะตัวเนี้ย ฟันฟุบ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 เรียบร้อยครับ เล่นสนุกมากอะ เล่นสนุกกับบัตเตอร์ฟลายมากนะครับ สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะจริงๆ บัตเตอร์ฟลายยังยอมแน่ ผมว่าตัวนี้มา เอาดิ เอาดิ เยอะแล้วไง ไม่กลัว เยอะแล้วไง ไม่กลัวครับ ไม่กลัว เยอะเหมือนกัน พาเพื่อน พาพวก พาเพื่อนมาเหมือนกัน เอาดิ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตาย วูคองทุบหัวลั่นเลย เอาสิจ๊ะ ผมมี skill สามเดี๋ยวผมจะเข้าแล้วนะ โอเค ฟัน เนี่ย กด กดต่อเนื่องสวยครับผม อ่า แล้วกดต่อเนื่องก็คือ อย่างที่บอกครับผม เฮ้ย ผมได้ double kill ว่าเมื่อกี้ขากลับมาได้ kill ด้วยไหม ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าชื่อไม่ขึ้นก็น่าจะไม่ได้นะครับ โอเค ก็อย่างที่บอกครับผม กด skill สามไปแล้วก็กด ตีรัวๆนะ มันก็จะชิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม ก็คือเปลี่ยนเป้าหมายเรื่อยๆนั่นเอง ไม่แน่ใจว่าได้ เอช พี ด้วยไหมนะ หลังจากที่คิวได้นะ เหมือน Butterfly แต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันนะว่าได้หรือเปล่า ไม่น่าจะได้มั้ง ถ้าได้ เอช พี หลังคิวได้นี่ก็เดี๋ยวจะเหมือน Butterfly เกินไปหรือเปล่านะ <laughs> ไปแย่งมังกรมัน เล่นดีนะ เล่นดีนะ ไอตัว แขนใหญ่นะครับผม เล่นดี เล่นดี สกอตใช่ไหม ไอตัวนี้ โอเค มังกรต้องเป็นของเรา ตีไป ชงเชง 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 <laughs> เรียบร้อย นี่ถ้าเจอตัวตัวนี่ผมบวกหมดเลยนะจังหวะเนี้ย การคอมโบเป็นอะไรที่มันมากครับตัวนี้จริงๆ เล่นอย่างมันอะ ขอฟ้าฟ้าหน่อย ใจเย็น ปาไป ฟุบปากลับแล้ว cooldown ทันทีครับผม skill ที่สอง สองของเรา cooldown เร็วมาก แต่ว่าต้อง combo skill ให้โดนนะครับผม สวย ชงเชง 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 หมด หมด หมดเลย เจอ skill ชง เฮ้ย เจออีกตัว อีกตัว double tap อีกตัวแล้วกัน ขออีกตัวแล้วกัน ปาแล้วก็ระเบิดเปี้ยงเรียบร้อยครับ โอ้ย เล่นสนุกมือมากตัวนี้จริงๆ แต่ว่ากว่าจะเข้าไทยคงอีกนานนะครับ อีกนาน ประมาณสอง สองถึงสามเดือนเลยนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้กว่าจะเข้าไทยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเก็บทองรอตอนนี้ก็ได้นะครับ อีกนานอีกนาน โอ้ได้คิวแล้วเหรอ skill สามนี่ทำให้คิวง่ายมากนะครับ ดันจบเลยไหมล่ะ ดันจบเลยไหมล่ะ วัดใจกันไปมา วัดใจกันไปตี ตี วิ่งมาเป็นขโยงไม่กลัว พุ่งเข้าไป skill สาม อ้าวเฮ้ย หน้าแตกเลยผม เห็นมันเดินออกมาสองสามตัวแบบหนุก ผมก็กดเข้าไปไง กด skill สองเข้าไปกะจะ skill สาม combo ต่อ แต่ว่ากดไม่ติดนะครับ พยายามกดแล้วว่ากดไม่ติดนะครับ fail เลยเมื่อกี้ จากที่จะเป็นพระเอกนะ แป๊กเลยกลายเป็นโจ๊กเลย ตัวตลกเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่าเกมคือตอนนี้เราคุมเกมได้ค่อนข้างมากแล้วนะครับผม คุมเกมได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วแหละ เกมน่าจะไม่พลิกแล้วนะครับ พลิกที่แปลว่าเกมเปลี่ยนนะ ไม่ใช่พลิกที่แปลว่าอาหารที่มันเผ็ดๆ หรือว่าพริกที่มันแปลว่าหมูนะครับ อย่าเยอะ อย่าเยอะ มุกอย่าเยอะนะ <laughs> แต่ก็บอกพริกที่เป็นหมูป่ะครับพี่ หรือว่าพริกเผ็ดเปล่าครับพี่อะไรอย่างงี้แก สวยงาม เก็บไป โอ้ย โอ้โห สวยครับ เหลือวูคองตัวเดียวทีมของเขา เก็บวูคองด้วยดิ เก็บวูคองด้วยดิ ถ้าเก็บวูคอง อืม ไม่ได้ โอเค เหลือตัวเดียวเขาน่าจะกันไม่อยู่แหละ แต่ผม skill combo ไปก็น่าจะตายนะครับ วูคองอะ เดี๋ยวดูกันว่าจะตายจริงหรือเปล่า เอ้ย เลือดน้อยด้วย อย่างนี้ ชงเชง ชงเชง ยังไม่ทันชงเชงเลย เดี๋ยวชงเชงคลิปก็ได้ครับผม skill ชงเชงนะ ชงเชง ชงเชง <laughs> จบ เล่นค่อนข้างสนุกนะตัวเนี้ย สนุกมือมากครับ สนุกมือมาก ก็นะ รอกันไปยาวๆครับ สองถึงสาม เดือนเลย ฮีโร่ตัวนี้เพราะว่าเพิ่งเข้าในเซิร์ฟ beta นะครับ น่าจะเข้าเมื่อคืนหรือเมื่อวานนะ น่าจะเข้าเมื่อวานนะครับผม สำหรับตัวนี้นะ เมื่อวานคือวันอะไร วันอังคารนะครับ คือคลิปน่าจะได้ลงพรุ่งนี้ วันนี้เขาคงไม่ได้ลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้เลยกับการเล่นฮีโร่ใหม่นะครับ เจ้าพายุนั่นเอง ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับผม เพื่อรับชมคลิปใหม่ต่อๆไปนั่นเอง ก็เดี๋ยวตัดเข้าสู่ช่วงสนทนา สิบห้า คอมเมนต์เลย อ๋อ นะครับผม ก็หลังช่วงสนทนา สิบห้า คอมเมนต์นี่คืออาจจะไม่ได้มีในทุกคลิปนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสทำในทุกคลิปนั่นเอง ก็จะมีบ้างไม่มีบ้างปะปลายปนกันไปนะครับผม อ่ะ เข้าใจตรงกันนะ อ่า ครับผมก็อยู่ในช่วงสนทนา สิบห้า คอมเมนต์ โดยที่คลิปนี้ผมจะนำคอมเมนต์มาจากคลิปรีวิวตัวกระต่ายนะครับผมซื้อปุ๊บลงแรงปั๊บนั่นเองนะครับผมซึ่ง สำหรับช่วงสนทนาสิบห้าคอมเมนต์ก็คือไม่จะไม่มีทุกคลิปนะครับ ก็คือจะมีบ้างไม่มีบ้างนะครับผมก็คืออาจจะไม่มีกันทุกคลิปนะ โอเค มาคอมเมนต์ที่หนึ่งนะครับผม เมนล่างขี้แตก อ๋อ เป็นการตอบคอมเมนต์ก่อนอนุญาตข้ามนะครับ คอมเมนต์ที่หนึ่งก็กดมากดกลับ โอเค มาเริ่มกันที่คอมเมนต์ที่หนึ่งตรงประโยคคำว่ากดมากดกลับนะ ก็คือน้องครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร น้องไม่ต้องกดพี่นะครับ น้องไม่ต้องกดพี่แล้วก็รับชมไปตามอัธยาศัยเลยนะครับผม เพราะว่าพี่ไม่มีเวลาไปกดน้องกลับนะครับ ไม่มีเวลาจริงๆนะ โอเคนะครับ ก็รบกวนถ้าเกิดจะเม้นแบบนี้อย่าเม้นก็ได้นะครับ คอมเมนต์ที่สองกันเลยนะครับผม ขออนุญาตข้ามครับ รับคนเข้าทีมไหมครับ อ๋อเต็มนะครับผมเต็มนะครับ คอมเมนต์ที่สามกันเลย แต่ถ้านาคอสอยู่หลังๆเกมก็น่าจะชนะนะ อ๋อ เป็นการตอบคอมเมนต์ขออนุญาตข้ามมาเป็นคอมเมนต์ที่สามนะครับ พี่ทำอาชีพอะไรเหรอคะ คือพี่เหรอครับ พี่ทำอาชีพอะไรก็คือพี่ไม่ได้ทำอะไรนะครับ <laughs> อยู่เฉยๆนะครับผม เล่นเกมไปวันๆนะครับ คอมเมนต์ที่สี่กันเลย อ่า ขออนุญาตข้ามครับ พี่ซื้อเท่าไหร่ครับ ตอบ สำหรับตัวนี้แหละครับผมก็เจ็ดร้อยอะไรกี่คูปองวะก็หกร้อยถ้าผมเติมหกร้อยบาทนั่นเอง ก็ได้แพ็กเกจนะครับ ได้ทั้งตัวฮีโร่ทั้ง skin นะครับผม คอมเมนต์ที่ห้ากันเลย พี่คะ เวลเลนเก่งกว่าค่ะ พี่ลองไปดูสิ อ่า ใช่ครับผม ถ้าในเรื่องจังหวะ teamfight หรือว่าเรื่องอะไรต่างๆ คือไวโอเลตเก่งกว่าตัวกระต่ายนะครับผม โดยรวมนะ เก่งกว่าแน่นอนครับ skill ต่างๆ คอมเมนต์ที่เจ็ดกันเลยครับผม ขออนุญาตข้ามครับ กำลังรอพี่ไม้ลงคลิปอยู่เลย อ่า ก็ขอโทษที่ลงคลิปช้ากันด้วยนะครับ เพราะว่าบางวันก็ติดธุระกันนิดหน่อยนะ แต่ว่าจะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันนะครับผม คอมเมนต์ที่แปดนะครับ ระหว่างนาคอสกับกระต่ายตัวใหม่ผมจะซื้อตัวไหนดีครับ บอกหน่อย คือมันคนละสายนะครับผม นาคอสเป็น assassin ซึ่งจะเก่งมากใน late game ตัวกระต่ายเป็นสาย carry ซึ่งจะเก่งมากใน late game ด้วยเช่นกัน แต่ว่าถ้าเกิดนาคอสล้วงกระต่ายกระต่ายก็จะตายนะครับผม ก็ตัดสินใจกันเองว่า <laughs> อยากเล่นตัวไหนนะ คอมเมนต์ที่เก้านะครับผม กำลังรอพี่ไม้ลงคลิปอยู่เลย ขออนุญาตข้ามครับ ซ้ำใช่ไหม พี่ครับเล่นเซตฮีโร่ slow หน่อยครับ แบบหนืดเชี่ยๆ อ๋อ ได้ครับผม แต่ว่ารบกวนคอมเมนต์มาเป็นชื่อของฮีโร่ด้วยนะครับ ว่าตัวอะไรบ้างนะครับผม ออกอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะได้มา คิดแล้วก็มาปรับปรุงแล้วก็จะเล่นนะครับผม คอมเมนต์ที่สิบกันเลย ผมซื้อมาเที่ยงคืนจนตอนนี้ยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> ก็นะฮีโร่ใหม่นะครับผมก็คนอื่นเขาก็ซื้อเขาก็แย่งกดเล่นแหละทำใจนะครับผม แต่ว่าตอนนี้คือน่าจะได้เล่นกันแล้วเนาะ คอมเมนต์สิบเอ็ดครับผม พี่เล่นสลิมออกเวทให้ดูหน่อยสิ skill หนึ่งน่าจะแรงนะผมว่าถ้าเกิดจะเล่นสลิมออกเวทผมว่าไปเล่นกิลเดอร์ออกเวท skill สองมันจะง่ายกว่าไหมครับผมไอ้ skill ที่มันปล่อยทองไปอ่ะเอออันนั้นมันยังจะใช้ง่ายกว่าอีกนะ ถ้าเกิดจะซื้อสลิมมาเพื่อที่จะเล่นเวทผมว่าไปซื้อกิลเดอร์เล่นเล่นเวทดีกว่าครับ คอมเมนต์ที่สิบสองเลย มาปุ๊บรีวิวปั๊บใช่ครับผมใช่ครับเป็นช่วง ที่มีประจำมานะตั้งแต่เรียกได้ว่า channel เริ่มเปิดกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับช่วงนี้นะก็ตัวใหม่เข้าปุ๊บก็ซื้อเลยแล้วก็รีวิวเลยนะครับ คอมเมนต์ที่สิบสามกันเลย ไอเทมที่ออกนะตอนนี้เปลี่ยนอะไรเพิ่มไหมครับไม่เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนก็ออกแบบนี้แหละก็โอเคแล้วนะครับผมสำหรับใครที่รอคลิปใหม่กระต่ายอยู่ก็คืออาจจะไม่มีคลิปใหม่สำหรับกระต่ายกันแล้วนะก็ออกตามนี้กันได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมก็ใช้ไอเทมเซตนี้แหละคอมเมนต์สุดท้ายคอมเมนต์ที่สิบห้าครับผม พามพามยิงฟรีโหดแต่ skill หนึ่ง น่าจะปาโดนยากนะนั่นยากมากก็คือ skill หนึ่งปาไปอย่าหวังผลนะครับผมก็คือปาไปเถอะเผื่อโดนไม่โดนช่างมันนะครับผม <laughs> ประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยก็โอเคครบสิบห้าคอมเมนต์ละ อ่านเดี๋ยวแถมอีกสักห้าคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมเพราะว่า มัน ไม่ได้ทำมาหลายคลิปแล้วเนาะสำหรับช่วงสนทนาสิบห้าคอมเมนต์อีกห้าคอมเมนต์แล้วกันนะครับผม carry ห้าตัวแล้ว carry ห้าตัวเลยอ่าก็รีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปรับชมกันได้เลยนะคอมเมนต์ที่สิบเจ็ดครับ ดีแล้วลงคลิปแพ้ได้ก็ จริงๆอ่ะมันก็ลงได้ครับแต่ว่าผมมองไม่เห็นสาระหรืออะไรที่จะลงคลิปแพ้เลยนะคือดูไปแล้วมันแพ้อะไอเทมมันก็ยังออกไม่สุดและเกมมันก็เป็นฝ่ายตั้งรับอย่างเดียวแล้วก็ แพ้คือมันดูแล้วมันจะได้อะไรล่ะครับผมก็เลยแต่ว่าลงลงได้ครับผมลงอะลงได้เคยลงไปแล้วด้วยนะเมื่อก่อนก็เคยลงคลิปเพน่าตอนที่เล่นแพ้ไปด้วยนะครับผมลองไปย้อนดูใน channel กันได้นะครับคอมเมนต์ที่สิบแปดกันเลย อ่าขออนุญาตข้ามครับผม ข้ามครับ แพ็ค เจ็ดห้าสองซื้อแยกเจ็ดร้อยห้าสิบครับใช่ครับผมใช่ใช่อันนี้ใช่ คือ โดนเกลียนไปสองคูปองนะ <laughs> ไม่รู้ว่า จี เอ็ม เขาคิดยังไงนะถึงซื้อเป็นแพ็คถึงแพงกว่าซื้อแยกนะอันนี้ก็ไม่รู้ความคิดของทาง จี เอ็ม เหมือนกันนะครับแต่ว่าโอเคซื้อเป็นแพ็คก็สะดวกดีซื้อทีเดียวนะครับ <laughs> คอมเมนต์ที่สิบแปดนะครับผม สามร้อยห้าสิบได้ สามร้อยแปดสิบเจ็ด อ่า เป็นการเติมคูปองเหรอครับผม ไม่ทราบว่าไปช่องทางไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ลองไปดูกันได้ครับ คอมเมนต์ที่สิบเก้ากันเลย ระหว่างลิงกับตัวนี้ใครโหดกว่าจะตัดสินใจซื้อไม่ถูก ลิงครับผม ลิงแนะนำลิงนะ late game มา combo ใส่ไอ้กระต่ายตัวนี้นะครับผม ไม่ต้องชุดเดียวหรอก สอง skill พอ กระต่ายก็ลงไปนอนคุยกับย่าแล้วนะครับ คอมเมนต์สุดท้าย คอมเมนต์ที่ยี่สิบกันเลยนะครับ สุดท้ายจริงๆละ ยี่สิบ กี่บาทครับ สามร้อยเก้าสิบ คูปองนะครับ ตอนนี้ลดราคาอยู่นะ ก็เติม สามร้อยห้าสิบ แล้วกันนะ ก็จะได้นะครับผม สำหรับฮีโร่กระต่ายตัวนี้นะครับผม เอามาเล่นกันเลย เป็นฮีโร่ใหม่นะ ก็โอเค ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับผม ก็ผมก็ไม่ได้ไปไหนนะ <laughs> ก็อาจจะรีวิวช้ากันบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผม มีธุระมีอะไรบ้างนิดหน่อยนะ แต่ว่าจะพยายามรีวิวกันอย่างแน่นอนครับผม ก็เจอกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม